สวัสดี ผมชื่อนายเบี้ยว วันนี้เราอยู่ในเกม GTAFIVEM วันนี้เรามีภารกิจอย่างหนึ่ง ก็คือภารกิจจีบสาว เราจะแกล้งเป็นคนป่วย แล้วเราจะไอ แล้วเราก็จีบสาว ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป <coughs> พอดีผมเป็นหวัดอะครับ อ่าได้ได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินครับได้ยิน
อ่ายังไม่ไม่หลับไม่นอนเหรอครับ
ยังครับเพิ่งตื่น
ฮะ เพิ่งตื่นเหรอ
ใช่
โอ้โห แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไปครับไป
อ๋อ อายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบแปดครับ
อ๋อครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดว
ชื่อเดียวเหรอ
เดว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 
อ๋อ อ๋อ แล้วถ้าตื่นตอนนี้แล้วจะนอนตอนไหนเนี่ย
ตีหนึ่งก็นอนแล้วครับ
อ๋อ ก็ไม่ดึกมากนะตีหนึ่ง
ใช่
ครับ แล้วไม่หิวข้าวเหรอ
อืม
อ๋อ นึกว่าหิว พอดีแบบผมแบบเป็นไข้ไง เราแบบเป็นหวัดอ่ะ ควรกินยาอะไรดี
ซาร่าไหม
ซาร่าเหรอ พารากับซาร่าเนี่ยไหนดีกว่า เดี๋ยวคิดว่าไงอ่ะ พะ
ทิฟฟี่น่าจะทิฟฟี่น่าจะดีสุดทิฟฟี่ทิฟฟี่
<coughs> เห็นไหมไออีกละฮะ อ๋อครับ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าแล้วปกติเล่นเซิร์ฟนี้บ่อยไหมครับ
นานๆเข้าครับ
อ๋อครับ อยู่แก๊งอุ้ยเสื้อสวยนะเนี่ย แก๊งอะไรเหรอครับ
ตระกูลครับ
อ๋อ ถ้าอยากเข้านี้ต้องทำไงเหรอครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขายังเปิดรับไหมอ่ะ
อ๋อ แล้วแบบต้องเสียเงินไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อครับ สวยมากเลย
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่เสื้อนะ หมายถึงแบบเอ่อชุดสูทอะไรเงี้ย
หมวก อ๋อ
ครับ ผมแบบแต่งตัวแบบดูดีปะ
จะดีมีสไตล์มาก
หรือว่าแบบเป็นแรปเปอร์นิดนึง
แรปเปอร์คูลๆเลย
ครับ พอดีเหงามากเลยไงไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร เพราะว่าเอ่อไปไหนก็ไม่เจอคน
เอ้า
ใช่ ไม่ค่อย
คนเขาไม่ค่อยเข้าแล้วเหรอ
มันน่าจะเป็นเอ่อห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแหละเนี่ยใกล้เที่ยงคืนแล้ว คนก็น่าจะไม่มีอ่ะเราก็เลยไม่รู้จะคุยกับใครเหงามากเลย
อืมอืมรอบสองไม่มีคนเหรอ
อะไรนะ
รอบสอง
ไม่รู้อะครับ
อ่ะนั่นไงคุณ
ใครอะเราอยากคุยกับเล่นๆกับเธอไงเธอว่างไหม
ไม่ว่าเขาอยู่สักแป๊บนึงไปธุระ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
งั้นไปก่อนนะ
โอเค
เจ็บจ <coughs> คนดู <coughs> ผมโอ้โหผมเป็นจริงได้เป็นหวัดนะเนี่ยคนดูแต่ผมก็ต้องถ่ายคลิปนะเพื่ออยากให้ทุกคนได้ดูนะครับคลิปนี้ถ้าแบบผมไอบ่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเออ โอเคเดี๋ยวเราไป เซิร์ฟอื่นดีกว่านะไปไปไปที่อื่นดีกว่าเพราะว่า <coughs> ที่นี้แบบคนไม่มีเลยนะเฮ้ยโอ้โหเจอคนอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย หาผู้หญิงก่อนนะหาสาวก่อนไม่มีสาวเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นหวัดทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ไอ้เคียโคตรยิง สวัสดีครับ
ปืนตบปากแม่งเลย
สวัสดีครับ
โอ้ใจเย็นครับ
เอ้ยผมร้องเพลงให้ฟังอยากฟังปะ
อ่า
อยากฟังเพลงผมไหมครับแค่นั้นแหละอยากฟังเพลงผมใช่ปะ
ไหน ไหนไหนไหนั
เหรอคร บ เอ้ย ขอขอยืมเป็นเครื่องมือหน่อยดิมานี่หน่อย
ไหนล่ะ
อย่าบ้าดิ
โอ้ไม่ได้เด็กเกรียนนะคุณดู
มานี่น้อง
ไปเซิร์ฟที่อื่นดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคน ร้านสักน่าจะมีคนอยู่มั้ง เฮ้ย สาวทุกคนสาวปะ สาวเลยอ๋อไม่ใช่สาวนะอ๋อใช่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 ละใช่ละ
รอพี่
<coughs> ขออภัยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมดหมดหมด
เพลงเพอจังครับ
พอจังครับ จบจบจบไปไปไป มาทำเชี่ยอะไรยี่เนี่ย
เอาเอาเอาไอสัตว์ คุยอะไรอะไอสัตว์ด่ากูเหรอ
อะไรนะ
ด่าใครนะเมื่อกี้
ด่ามึงไง
ด่าคุยอะไรอะ
อ้าว
เราเล่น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 ครับเราเล่นครับ
ไปอะไร ครับครับผมไปแล้ว
ไว้แล้ว
เฮ้ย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 
เอ้ยหยอกหยอกหยอก
อะไรครับ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กูกำลังจะขอไอจีเขาได้เลยมึงเดินมาอ่ะ
จริงเหรอ
เออมึงมึงทำเสร็จบรรยากาศแล้วมึงอ่ะ
กูจะไปขอแล้วกันไปละไปละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอก่อนนะมึงดูหน้าตากูดิ
เออ
เสี่ยวจัดเลย
เสี่ยวจัด
โอเคแป๊บแป๊บ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ
ไม่พี่
เอ่อชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมอยพี่
อ๋อชื่อมัน แปลกๆเนาะ
ชื่อชื่อหมอยป่ะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิน เฮ้ยคุณเป็นผู้ชายอะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้มอยมอยหรือหมอยครับ
อุ้ยเกินเขาเป็นผู้หญิงนะน่ะ
มอยพี่มอยพี่
อ๋อครับ ปกตินี่มากับเพื่อนหรือมากับแฟนครับ
มากับลูกพี่
โอ้โห
มอยมึงไป
มีผัวแล้วครับเอาอีดอกไอ้เชี่ย
อี เหี้ยอีกะหรี่สันขวาง
ควยเอ้ยอีกะลี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้สวยห่าเหี่ยวเลยเลยสัตว์
เออ
เออไอ้เหี้ยอีดอกเอ้ย
เล่นตัวไอ้เหี้ย
เคยเห็นปะพี่คนนั้นอะโคตรตึงดูดิเชื่อเอ้ยตึงเกินไปดูดิไปดูดิ
กระจอกหมดอ่ะ เอา
ไหนอ่ะ
ตัว
ไปด่าแม่งดิไปด่าแม่งดิไปด่า
สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่
<coughs> ขออภัยนะครับทุกคน สวัสดีครับ
ป่ะน่ะ
สวัสดีครับพี่
เออเดี๋ยวพูด
ตึงจังครับพี่
พี่หลุดหลุดตูดดักเหม็นนะเว้ย
วันนี้ไซต์งานไซต์งานเขาแจกหนังสือพิมพ์เยอะอะรอนทับเต็มเลย
โหเท่มากเลยครับพี่ โหดูดิอย่างตึงอ่ะ
พี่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 ไม่ไม่ไหลพี่จะออกจากร้านเกมเนี่ยเดี๋ยวผมโอนให้อีกสิบห้าบาท
<laughs>
ไม่แล้วที่มือนี่คืออะไรเนี่ย
แม่พี่มาตาม เดินเส้นหรือเดินเล่นครับพี่
เบียวเบียวรูปผู้ชายฝันดีป่ะน่ะ
อันนี้เดินเส้นหรือเดินเล่นเนี่ย
มาแล้ว
อันนั้นมีมีเบอร์ยี่สิบขายป่ะล่ะมีป่ะ
ไปดีกว่าวะไอ้เหี้ยโคตรหยิ่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
เออมันเสี่ยวเลย
ไม่สวนเลยเฮีย
ไอ้ควาย
วะเสี่ยวมากเลย
ไม่สวน
ควยเล็กไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> มามามาตามมาตามมา
เบียวสลัด
ทุกคนแม่งไม่เมียนนะอ่ะล็อบบี้ ล็อบบี้สองครับครับของล็อบบี้สอง
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
ล็อบบี้สองอะไรมือ
ล็อบบี้สอง สวัสดีครับ เฮ้ยตามมาตามมาเจอสาวแล้วเจอสาวแล้วเดี๋ยวพาไปจีบเดี๋ยวพาไปจีบ
ไปดิไปดิไปดิ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเธอ
สวัสดีครับผู้
เออครับพี่ครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อเขียด
มีแฟนนะครับ
ไม่มี
อันนี้มากับเพื่อนหรือมากับแฟนเนี่ย
เขาไม่มีแฟนในโง่
มาแบบเพิ่งเพิ่งรู้จักกันเนี่ย
อ๋อครับเป็นแค่คนรู้จักใช่ปะ
เพิ่งรู้จักกันพี่เพิ่ง
เป็นเป็นแฟนเป็นแฟนกับผมปะ
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะพี่
<coughs> ใจเย็นเฮ้ยมึงก็ขอเป็นแฟนเลยเหรอเฮ้ยมันก็เกินรีบไปไหนน้อง
ขอขอไอจีได้เปล่า
เออ
ผมจะทำคอนเทนต์ตอนเอา
<coughs> อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ยอีดอกไอ้เหี้ยอีดอกไอ้เหี้ย
อุ้ย
สวัสดีครับ
คอนเทนต์ TikTok อะ
ขอจีได้เปล่า
นะ
เออผมจะเอาเอาเอาไปลง TikTok แบบว่าเปิดว้าเปิดว้าผู้หญิงในเอา
เออ
ใช่ใช่ใช่
ยอดยอดยอดฟอลเพิ่มนะเว้ย
อันเดียวอ่ะ
ขอจีได้เปล่าครับ
ดังเลยดังเลยดังเลยดัง
ไม่เป็นไรพี่ไม่
พอดีผมชอบคุณอะ หมายถึงแบบชอบในแบบความสวยอะ
เปิดตั้งแต่พี่ไม่เห็นหน้ากูเลย
นี่ไงเนี่ยก็ในเกมก็แบบนี้ตัว
ไม่พี่ผมผมผมจะเอาไอ้นี่ไงไอจีไปทำคอนเทนต์ได้ไหมผมต้องไปส่งครูด้วย
ตัวจริงจะขนาดไหน ใช่ อยากได้ไอจีจังเลยอะ
ไม่ไอคนนี้ไม่เกี่ยวแต่ผมผมคนเดียวเนี่ยผมทำเนี่ย
พี่ไปหาคนอื่นได้ไหมพี่
<laughs> ตัดบทมึงเลยว่ะน้อง
อืม
อะไรนะ
ไปหาคนอื่นนะพี่ไปหาคนอื่น
อันนี้พี่จะขู่ผมหาทั้งคืนแล้วเนี่ยพี่ช่วยผมทำงานไม่ได้เหรอ
โอ้โห ใช่ครับผมผมชอบคุณอะ <coughs> แล้วอันนี้ใครเนี่ยเฮ้ยไปใครเนี่ย
ครูครูผมไม่ทำคอนเทนต์แบบว่าเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
เกี่ยวกับเกมสมัย
ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไปไหนเหรอครับ
พี่พี่ พี่วิ่งไปไหนอ่ะ
ไปไหนครับอีดอกไอสัตว์เล่นตัว
ยืดเลยน่ะ
เฮ้ยตามมาตามมาตามมานี่ตามมาตามมาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหเต็มเลย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วมันไม่ให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะพี่พี่ถามไปแล้วพี่พี่ถามไปแล้ว
ถึงใครจะตายอ่ะ
ไม่แต่ผมชอบจริงๆอ่ะ ได้ไหม
ก็ไม่อยากมีไงพี่
ไม่อยากมีแฟนเหรอ
ใช่ครับ
ไอพี่คือผมจะเอาไปทำคอนเทนต์
อ๋อ
TikTok อ่ะ
ผมผมไม่ได้จะจีบไงก็แค่เอาไปแจกเฉย
ก็ก็ก็ไม่ให้ไงพี่มันเป็นแบบ
ไม่แต่แต่ผมแต่แต่ผมอยากจีบแต่ผม
private อะพี่
ผมไม่ได้นั้นอ่ะ
อ๋อให้ให้เวทก็ได้ครับ
ผมอยากจีบเฉย
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ผมผมไม่ต้องการไอจีก็ได้ครับ
โอ้พี่ผมต้องไปส่งงานครูเนี่ย
แค่คุณแบบไปเดินเล่นกับผมสิบวิได้ปะ
ขอร้องขอร้องมานะมีคนตั้งเต็มล็อบบี้เลยไปแกล้งคนอื่นก็ได
นั่นแหละเขาเขา
ไม่
้
ไม่แต่ก็ก็ก็คือผมผมชอบคุณไง
ได้แกล้งครับ ผมมาด้วยความจริงใจครับผมมาด้วยความจริงใจนะ
ก็ไม่
จริงใจจริงจังไม่ใช่จริงจังแต่ก็ไม่ได้จริงใจนะครับ
ไม่อยากพูดแรงๆอ่ะ
เฮ้ยเอ็งเป็นเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน
โคตรเดียว
เออโอเคโอเคโอเค
โอเคครับ ตามนั้นแหละก็เราจริงใจดูหน้าตาเราดิมันมันมันดูแบบแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ผมตอนผู้
ไม่ก็คือ
<laughs> เฮ้ย
คือ
ผู้กวีขี่ฮอน
ใจเย็น
คือไม่อยากหาแฟนจากเกมมาเข้าใจไหม
ด้า
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมไม่ได้จะเป็นแฟนครับ
เป็นแค่คนคุยก็ได้เป็นแค่คนคุยก็ได้ผมไม่ได้คิดอะไรมาก
ไม่เองไม่แต่เพื่อนเองอ่ะเองดูอาการเพื่อนเองด้วย
เอาเฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ไอ้เพื่อนผมไอ้ไอ้ผมขาวเนี่ยนะ
เฮ้ยอย่าคุณคุณคุณอย่ามุ่งดิคุณอย่ามุ่งดิ
เออ
ไม่มึงอะมึงบอกเองเนี่ย
เอาเหรอ ไม่ไม่คือผมไม่ได้มุ่งครับผมขอแค่เป็นคนคุยก็ได้
มึงมึงหวังอะไรวะ
ก็ไม่อยากมีไงคุณ
เฮ้ยไม่ได้หวังเพื่อนกูไม่ได้หวังเลย
คือกูจะทำงานกูก็ไม่ได้ทำเนี่ยครูก็สั่งกูมาเนี่ย
เออใช่ครูก็สั่งมาเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้พอดีโอ้
อ่าโอเคเพื่อนอ่ะกูให้มึงก่อนนะ
แม่เธอ
เปิดกันเลย
เอาส่งให้เราคนเดียวก็ได้เราไม่ให้
ก็คือไม่ให้ไง
<coughs> โอ้โหทุกคน
อ๋อ
น่ายาก
ก็เราไม่ได้จะจีบนะ
ขอใช่
เล่นสวยที่
ก็ใช่ไงถึงถึงไม่ได้อะไรก็คือไม่ให้ไง
ตัวไอ้ดอก ไปไปเพื่อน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  หัวเขียวตามมาตามมา
นี่ใครพูดอะไรอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ตามมาตามมา ตามมาเพื่อนตามมาเพื่อน
เออ
ไอ้เฮียแม่งเล่นตัวเพื่อน สวัสดีครับ
เอาเคียอะไรหรอก
จริงพี่จริงผมว่างั้นแหละ
อืม
สวัสดีครับ
เออไอ้เหี้ยด
อันนี้อันนี้
พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไข่พะโล้ไอ้สัตว์
อันนี้มากับเพื่อนหรือมากับแฟนครับเนี่ย อันนี้มากับเพื่อนหรือมากับแฟนครับเนี่ย
ำอันนี้หัวหรือไข่พะโล้เนี่ย
ครับพี่เจนครับ
สวัสดีครับอันนี้คือแบบคุณมากับเพื่อนหรือมากับแฟนเนี่ย
เฮ้ยไอ้แก่ไปนอนไปหงอกเลย
ตัว
เฮ้ยเสียงเป็นไร
ไอ้ตรงตรงตรง
ตัวตัวเออ
น้อง
ตรงตรงแก้มนี่เป็นเป็นเป็นแป้งหรือขี้
คือตัวตัว
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผมขอโทษนะ
ไอ้ลุง
ตัวตัวไหนผสมปูนเก่งสุดเนี่ยเนี่ย
เออ
เออลุงไปไกลตีนไป
ตรงตรงแก้มขี้เกียจหรือเปล่าไม่แป้ง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
นี่ปูนปูนติดป่ะครับเนี่ย
เออ
ขอจีบได้ปะครับ
จีบแม่มึงอะอันนี้พี่กูจองไว้เคียเอ๋ยเคียลุง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อันนั้นมันที่ฟันยื่นออกมาหรือว่าฟันมันเหยินอ่ะ
ก็เรื่องของพี่มึงดิกูไม่ได้จีบพี่มึงนี่
คุยแล้ว
สวัสดีครับ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ได้ไหมครับผมลองจีบ
ไอ้เคียจะเข้าโรงอะเขาเอาที่ไหนวะ
เฮ้ยเงียบไปดีเพื่อน สวัสดีครับ หน้าตาแบบนี้พอจะมีแฟนได้ปะครับผม
คือมึงคือมึงเสี่ยวอ่ะมึงเสี่ยวอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
มึงจีบเสี่ยวอ่ะเอาจริงๆเลย
เฮ้ยมึงมึงเลิกทำเสียงบ็อกซิ่งก่อนนี้เขากลัว
เฮ้ยเพื่อน
เออ
มึงมึงหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนอ่าโอเคใครใครใครจะเอาก่อนนะกูให้พวกมึงเปิดโอกาสเลย
ทำเสียงเสี่ยวอ่ะ ไม่คือมึงคือมึงไม่ทันแล้วมึงมึงทำเสียบรรยากาศหมดเนี่ย
เอาที่แม่งเบาไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยก็ได้ก็ได้มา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 กูขอโทษกูขอโทษ นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนตามมาตามมา
ไอ้มอยมอยไปเอาไอ้เหี้ยมอยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้มอยเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีครับหมอยเอ้ยไม่ใช่มอย
เอ้ยเขาชื่อมอย
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็หนีไปที่อื่นหรอกเฮ้ยอย่าเฮ้ยเอาดีๆหน่อยเฮ้ยพวกมึงอะ
แกล้งมัน เขาอกหักอยู่ครับ
อกหักจริงเหรอให้เราดามใจให้ไหม
เขา
ไม่เอาพี่
ไม่ไม่ผมผมผมดามใจทุกคนได้นะแต่ว่ายกเว้นตัวเองอะ
เออไม่ต้องเอามาหรอกเอาเราเรา เราน่ารักกว่ามัน
เย็ดอะเย็ดหีอะ
เคยเคยแบบฟังเพลงแบบเจ็บจนพอไหม
พี่
ไหนไหนเนี่ยมึงร้องดิมึงร้องดิ
เจ็บจน
เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยนอยู่
ใครละหมาดไว้เหี้ยใครละหมาดวะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเขาไปแล้วนะเอ้า
นั่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนโอ้โห แล้วมึงจะได้งานไหมเนี่ยวันนี้จะช่วยเนี่ย
ไปมึงไปไปมึงไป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 
ไปไปไป เธอเธอไปคุยกับใครอะทำไมเธอไม่คุยกับเราอะ
พี่พี่มานี่มา
อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ใจเย็นครับ
เอาพี่
อย่าว่ากูแบบปกป้องผู้หญิงเลยกูขอเธอว่ะ
อุ้ย
ไม่ให้ได้ปะ
เออไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่มึงจะมาบทมึงจะมาบทพระเอกอะไรวะ
กูไม่ได้ขอมึงน้อง
เออบทพระเอกอะไร
กูพระเอกอยู่แล้ว
มึงเป็นพระเอก
ทำทำเสียง
เอาฟัง
อะไร
เป็นไอโชกุนอ่ะเพื่อนอะไร
นะเว้ย
เออ
เสือกเสือกเสือกสามตัว
โอ้ยสุดท้ายก็เด็กน้อยเฮียเพื่อนไปไปไปเด็กน้อยเฮียไปไปไปทำแอคไอ้เฮียแอคหน้าสาวไอ้สัตว์เห็นไหมกูว่า
กระจอก ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกะหรี่แม่
ละ นี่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 ยกมือยกมือ สวัสดีครับ
โรเหม็นเปรี้ยวจัด
สวัสดีครับ
เปรี้ยวแม่มึงอ่ะไอ้ควาย
อุ้ย สวัสดีครับ
ครับพี่
โทษครับโทษครับโทษครับพี่ผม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 ด่าเพื่อนผมด่าเพื่อนเฉยๆผมด่าเพื่อน
เฮ้ยอย่าด่าเขาอย่าด่าเขามาดีๆดิ
อ๋อโอเคครับโอเคขอโทษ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 
ชื่ออะไรล่ะครับ
เออเวต้าครับพี่
กูเคยเจอเหี้ยเนี่ย
ชื่ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วเป็นควายแล้วล่ะพี่
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นอย่าด่ากันเลยนะ
ไม่ไม่คือคือขอไปแล้วได้ได้หมดแล้ว
อ๋อครับขอโทษครับขอโทษครับ
ปกตินี่มากับเพื่อนหรือมากับแฟนครับ
มาคนเดียวครับพี่
ไม่ได้มา
อุ้ย
ไม่ได้อยู่ไม่
กับมึงอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ได้อยู่ประเทศนี้ครับไม่ได้อยู่ประเทศนี้ครับพี่
อ๋อครับครับ ทำไมสวยอย่างนี้อ่ะ
ขาวไอ้
ไม่คือ
ขาวตรงปากนี่มันหนวด
ทำไมสวยอย่างนี้อ่ะ
ไอคิดลูกน้องพี่ช่วยกูด้วย
อะไร
เป็นไรพี่แบ่งแบ่งกันพี่
ช่วยกูด้วย
เออแบ่งแบ่งกัน
อะไร
แบ่งแบ่งกันครับแบ่งแบ่งกัน
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
แบ่งอะไรมึงไปเอาอะไรของคนมีเจ้าของเว้ย
ช่วยกันน้อง ทำไมอ่ะเฮ้ยมึงอย่าบทพระเอกดิเฮีย
เออมึง
มึงบทพระเอกทำไมเนี่ย
เบียวเฮียลิงบทพระเอกอะ
ไอ้เฮีย
โอ้ยเฮ้ยไปเอกมาขาวเฮียตบมาตายเอา
โอ้ยเบื่อกูเบื่อตัวในละครว่ะไอ้เฮียแบบ ไอ้เฮีย
เออกูเป็นพระเอกมาตบตัวประกอบเนี่ย
เออกูชอบอ่ะไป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 ดีกว่าไปดีกว่าไอ้เฮียไร้สาระไอ้เฮียไป
ไปแล้วมโนไปใหญ่แล้วมึง
เออแต่ตัวประกอบเยอะ
แม่งไม่มีสาระไอ้เฮีย
ตื่นตื่น
จัดเลยเนี่ย
ตื่นตื่น
กูเบื่อกูเบื่อพวกพวกพระเอกไว้เฮียไปไปไป
น่าจะสู้ไม่ไหววะ เออก็กูเล่นเกมอยู่เนี่ย
แม่งแอคหน้าสาวไอ้เฮียไปดีกว่าไปเพื่อน
พี่เลผมเงียนเนี่ยผมจะเย็ด
สวัสดีครับ
ไม่ไม่พี่นะพี่จะนัดพี่จะไปนัดหากันเมื่อไหร่ไหนบอกจะนัดกันเนี่ย
ใช่
ไปครับมันไม่ยอมให้อะไรเลย
มึงอ่ะมึงอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นครับเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับพี่พี่ครับคุยกันได้เลย
เฮีย
ไม่ยอมเฟซให้เขาอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กูนอนอยู่หน้าบ้าน
ตัวตัวจริงมันตัวจริงมันมันอยู่แคมป์งานไอ้เหี้ย
ไม่ตัวตัวตัวจริงมันลุกไหวหรือเปล่า
เอาเฟซใครมาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
จริงแม่งอยู่แคมป์
เกินเกิน
ตัวตัวจริงเป็นโรคเท้าช้างมัน
ก็ไม่จุดไอ้สัตว์
ใจเย็น
เนี่ยก็ให้ที่อยู่แล้ว
ใจเย็นครับ
จะมาไหม
ตัวจริงติดไม่เหี้ยเนี่ย
กูอยากโดนรวบคาบ้านก็บอกเนี่ย
ไปไปไปเด็กน้อย
กูอยากโดนเอาปืน
เฮ้ยทุกคนสาวไปแล้วไปแล้วเฮ้ยคนนี้คนนี้ <coughs> สวัสดีครับ ดีครับ อีดอกโคตรหยิ่งทุกคน นี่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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอเพลงสลันได้ป่ะครับ
สลันเหรอ
ใช่
สักครู่ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวมานะ ไอสัตว์ว่าผู้หญิงไอเหี้ยตกใจหมดทุกคนขออภัยนะคำหยาบครับเออ นี่คนนี้คนนี้คนนี้ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
เอ่อพี่ชื่ออะไรครับพี่ ชื่ออะไรครับ
โหลพี่ไอไอไอหัวขาวเป็นหนองในพี่
เฮ้ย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 เพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหคุณเสียเครดิตแบบนี้ โอ้ สวัสดีครับ
วันนั้นไปหาหมอบอกหมอบอกเป็นโรคอสุจิกำเริบ
เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน
โทษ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 
เออเออเออ เฮ้ยเธอไปไหนเรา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 ขอจีบเธอได้ปะ ขอจีบเธอได้ไหม
เธอเราเราเราเคยขอไอจีไปยังอ่ะ เราขอไอจีเธอ
ชื่ออะไรเหรอครับ
เธอชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงอยากมุ่งกันอย่างเดียวดิเฮ้ย
ไม่ไม่เธอ ชื่ออะไรมีแฟนยังไง
เออชื่อตุ๊กตา
ตุ๊กตาอุ้ยเหมือนกันเลยเราตุ๊กติ๊ก
ไม่เธอมีแฟนหรือยัง
เองใครกัน
ปกติมากับ
ต้องเมาเยี่ยหัวขาว
ไม่เธอคือเราเรา
รู้จักกันเหรอ
ใช่ครับ
พวกเนี้ยรู้จักกัน
ใช่ใช่
รู้จักไอ้หัวขาวใคร
เฮ้ย รู้จักมึงแหละไอสัตว์
ไปนอนแล้ว
เนี่ยมึงชื่อแตงโมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ชื่อเมลอนเฮ้ยเอ้าเขาไปแล้วเนี่ยเฮ้ยพวกมึงอะไปไปไป ไอ้เชี่ย สวัสดีครับจะนอนแล้วเหรอ ผมขอจีบได้ปะ
หัวขาวมึงมึงไม่ได้งานเลยอะ
เฮ้ยอ่ากูขอโทษกูขอโทษ ผมผม
เธอเธอคือเราจะทำคอนเทนต์ TikTok อะเธอ เราขอไอจีได้ปะ
คอนเทนต์อะไร
คือเราทำไอ้นี่ไงแบบว่า เปิดเปิดเปิดวาร์ปคนคนใน Unreal อะ
เฮ้ยพวกมันมุ่งนะเธอเชื่อเรา เฮ้ยเราเล่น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 เราพูดเล่น
มึงมากูมึงมากู
เฮ้ยเราเล่นเราเล่นไอ้เหี้ย โอเคโอเคอ่ากูเปิดทางให้พวกมึงเลย
เราเราได้ประมาณ ยังไม่ถึงสิบคนเลยมันน้อยมันน้อยเกินอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ไม่ค่อยมีใครให้เลย
ก็เขากลัวเองเรือหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่เหลือเนี่ย
ไม่เลือนครับไม่มีใครเลือนเลยนะ
เราจะไป
อันนี้จริง
เราจะไปโปรโมท
แล้ว
ก็จะมีคนไปฟอลไอจี
ใช่
เอ้าตรงไงตรงม่วงไง
โน่นไงคนเยอะแยะ
ไม่เอาก็ก็ชอบพี่อ่ะก็ชอบพี่
นี่ไง
พี่พี่พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมล่ะ ขอเถอะ
นั่นไง
ไม่เอาพี่ช่วยผมหน่อย
พี่ไม่ช่วยพี่ก็บอกใช่ปะล่ะ
เฮ้ยแล้วนี้ใครเนี่ย
จะไปนอนแล้ว
แต่เลย
จะไปนอนแล้วเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยแล้วนี้ใครเนี่ย
ซานต้าดูดหมาไว้เหี้ยของ
เฮียซาต้าดูดหมาเออจริงจริงเออกูว่าใช่เลยไอ้สัตว์
คิดมากไม่ต้องเอาขวัญพวกมึงอะ
อะไร ไอ้เฮียดูดหมาแล้วมึงมาหล่อนอะไรเนี่ย
กูอะไรสัตว์เดี๋ยวกูตีกวนเดีย
โอ้ยเฮ้ยใจเย็นครับพี่ขอโทษครับ แหมเซลนิดเซลหน่อยไม่ได้เลยนะเดินหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วคุยแล้ว
ใจเย็น
ขอขอของขวัญไปไอจีพี่เขาได้ครับ
จบจบจบ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยพี่ผมขอโทษ อะไรอะไรครับน้องคุยโทรศัพท์เลย
อยู่กับพ่อมึงไงเฮีย
เฮ้ยกูว่าไปหาคนอื่นดีกว่าเพื่อน
เฮียอะไรวะ
สวัสดีครับ
อะไร
คนเลย
สวัสดีครับ
มึงขอไม่ได้สักคนเลยเนี่ย
ผมอยากโดนชกอะได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะเนี่ยเนี่ยตัวอ้วนๆเนี่ย
ได้มา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มา
ล้อเล่นครับ
ปากปาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อโกมินครับ
ไม่ไม่ผมผมถามผู้หญิงครับไม่ได้ถามคุณ
ว่าผมอยากตอบ
ได้ครับได้ครับพี่
ล้ม
เฮ้ยใจเฮ้ยสะดุดล้มเลยเนี่ยน้อง
สะดุดรักเราหรือเปล่า
ใช่สะดุดรักเธอสะดุดรักเธอสะดุดรักเธอ
ฮัลโหลพี่
หนูเหมือนเคยเจอพี่เลยอ่ะ
ใคร
ฮัลโหลพี่
พี่ชายคนเนี้ย
คนไหน
ฮัลโหลพี่
พี่นั่นแหละ
ฮัลโหลพี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไอแซลมอน
เหมือนเจอเราเหรอ
ฮัลโหลพี่
ว่าไงว่าไง
ไม่ไม่ไม่มันจะคุยโทรศัพท์กูคุยต่อ
มึงกดตีไหนควายไอ้เหี้ยเฮ้ยเราเล่นเราเล่นน้องเราเล่นเราเล่น
ไปกลับประเทศไปไปแก่บ็อกซิ่งไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาเลื้อนอะไรเนี่ยน้องโอ้คุยก็ไม่ดีอะไรนะครับเมื่อกี้พูดเลยนะ เมื่อกี้พูดกันว่าอะไรนะครับ
ไม่เหมือนเหมือนเคยเจอพี่ที่ร้านสัก
ฮะ
ฮัลโหลครับ
ที่ไหนนะ
สัก
สาวตรงไหนอ่ะ
งอม งอม
ร้านสักประเทศไง
ใช่เหรอ
ใช่
กินไก่ไหม
ฮัลโหลครับหมู
อ่ะแล้ว
แต่หนู
แป๊บนึงนะมาคุยนี่มามาคุยนี่มา เฮ้ยเองไปก่อนเฮ้ย
ที่ไหน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะครับ
หนูเห็นรอยสักพี่แล้ว
อ๋องั้นงั้นมางั้นมาทะเลงั้นมาทะเลมา ว่ามาทะเลได้ปะ
ทะเล ทะเลไหนครับ
ทะเลครับ วาบวาบ ฮาวายฮาวาย เฮียคนดูเขาจะมาหรือเปล่าวะเหมือนเขารู้จักเรานะ เขาไม่น่ามานะทุกคน ไม่น่ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
ฮัลโหล
มันมันมันบอกมันมันมันบอกมึงว่ามึงมึงอ่ะทิ้งมันไป
ฮะ
ใช่พี่ทิ้งหนูเมื่อกี้พี่ยาว
จริงเหรอไม่ทิ้ง
คือคือคือมึงมึงไม่ชอบกระเทยมึงก็บอกเขาไปเดี๋ยว
เอาเอาเหรอเพื่อนโอเคเพื่อนเพื่อนมึงมึงไม่ไม่ไม่มึงชอบเขาไม่ใช่เหรอเจอกันนะเพื่อนโชคดีโชคดี
กูกูไม่อยาก
โชคดีโชคดีโชคดีเพื่อนโชคดีไอ้เชี่ยกระเทยคนดูไอ้เชี่ยโอเคนะครับทุกคนดูคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเกียนคนต่อนะสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เชี่ยมันเป็นกระเทยเหรอ
เออมันเป็นกระเทย
โอ้ยเชี่ยเรดาร์กูหลุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
โอเคเพื่อนกูไปนะ
ครับเจอกันใหม่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ